สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้นมทำให้ตัวสูงขึ้นจ้า นี่จ้า พี่สาวฉันนะคะทุกคน พี่สาวหนูนะคะ ก็กำลังใส่เครื่องปรุงนะคะ นี่
อะไรเผ็ดๆ ไปเลย
โอ้ย ไอ้ ไอ้
น้อย
ๆ นี่เวอร์น้อยๆ ดูสิว้า
พูดดีๆ นะแม่
พ่อแกะให้หน่อย
โอ้ย พี่สาวฉันโตป่านนี้แล้วยังแกะไม่เป็นค่ะทุกคน
แกะ แกะ
พริก พริกเน้นๆ โอ้ น้ำตาล โอ้โห น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ โอ้โห มา ช้อนโต๊ะโจ โห 3 ช้อนโต๊ะ
ใกล้เกินไหม
ใกล้ๆ อ่ะ พอชัดๆ แล้วก็ใส่นี่
โอ้ รสดี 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 อ่ะ รสดีเลย อันนี้เชฟนะจ๊ะ เชฟ เชฟ
หนึ่งช้อน
เชฟ
พ่อดูน้องดิ ไปถ่ายนั้น ไปถ่ายหน้า
<laughs>
เออ พอ พอละ เยอะแล้ว
เออ เดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวเค็ม
เค็มอยู่แล้วแหละ
อะไรต่อ ปลาร้า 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 ปลาร้า
ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะ ผงอะไรพวกเนี้ย
เอ้า
ก็ไม่ให้กินอ่ะ แล้วทำไม
แซ่บอีหลี
แซ่บ
จ้า นี่ อื้อหือ
เว้ย
ทำไมช้อนเยอะจัง
ก็คิดว่าพ่อจะกิน
ยั่วๆ ครับ นี่ ครับ